สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีกุมในเดือนเมษายนนะคะ ขออภัยที่มาช้านะคะ ก็จะบอกทุกคลิปเพราะว่าเมย์ป่วยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีไอบ้าง ยังมีอะไรอยู่บ้างนะคะ ไม่ได้เป็นโควิดนะคะ <laughs> เป็นทอนซิลอักเสบนะคะ อ่ะโอเคนะคะ ช่องของเมย์สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ จะดูให้สามสถานะนะคะ คนโสด คนมีคนคุย แล้วก็คนมีคู่นะคะ ก็คงเป็นการอ่าน energy ทั่วไปนะคะ คงไม่ได้ดูเฉพาะเจาะจงให้ใคร ส่วนคนที่อยากดูดวงส่วนตัวจริงๆ เจาะจงจริงๆ ก็รบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ค่าครูต่างๆ ก็ให้ได้ก็ให้รายละเอียดต่างๆ ไว้ใต้คลิปแล้วเหมือนกันนะคะอ่ะโอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เมย์ขออนุญาตเริ่มดูดวงความรักนะคะ ให้กับชาวราศีกุมภ์ในเดือนเมษายนกันเลยนะคะ จะเริ่มกันที่ Oracle Card ก่อน ซึ่งเป็น Overall Energy ทั้งหมดของ สาม สถานะนะคะ <coughs> Beaver Spirit นะคะ Lay a solid foundation ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีกุมบางคนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะเริ่มเห็นความมั่นคงมากขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ เห็นอะไรเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะ Express your love, go ahead, go ahead and make the roman- romantic gesture นะคะ Go the distance นะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ในเรื่องของการงานอะไรจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยได้อยู่ไกลกันนะคะ หรืออยู่คนละที่ บางคนในเดือนนี้นะคะจำเป็นจะด้วยความที่อาจจะด้วยความที่ไกลกันเนาะ อาจจะต้องแสดงออกถึงความรักกันให้มากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะต้องจำเป็นต้องย้ายถิ่นฐานกลับบ้านนะคะ อยู่ไกลกันกับแฟนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่คุณทั้งคู่จำเป็นจะต้องทำไปนะคะ เพราะว่าเพื่อความมั่นคงในชีวิตแล้วก็ความสัมพันธ์เนาะ อ่ะโอเคนะคะ ต่อไปนะคะ เมย์จะเป็นการดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีกุมที่เป็นคนโสดนะคะ คนโสดจะใช้สำรับเดียวนะคะ ถ้าคนมีคนคุยกับคนมีคู่เมย์จะใช้อีกหนึ่งสำรับในการอ่าน energy ของเขานะคะ คนโสดคือโสดจริงๆนะ โสดไม่มีคนคุยนะคะ โสดจริงๆเลย โอเค อ่ะขออนุญาตดูไพ่ความรักคนโสดของชาวราศีกุมในเดือนเมษายนค่ะไพ่ Two of Swords ขึ้นมา เดือนนี้นะคะ ชาวราศีกุมที่เป็นคนโสดมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่สามารถจะตัดสินใจได้ในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ บางคนไม่แน่ใจว่าเอออยากมีแฟนไหมบางอารมณ์ก็อยากมีนะคะ บางอารมณ์ก็ไม่อยากมีบางคน คนที่เป็นคนโสดนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกแต่คุณเลือกไม่ได้นะคะ อ่ะต่อไปค่ะ Seven of Pentacles นะคะ ที่คุณเลือกไม่ได้หรือคุณไม่สามารถจะตัดสินใจอะไรได้ เพราะว่า คุณน่าจะอยากจะให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ มันเหมือนว่าคุณเป็นคนที่ต้องการจะใช้เวลาในความรักความสัมพันธ์นะคะ เหมือนต้นไม้นะคะที่เหมือนเราต้องค่อยๆเลี้ยงมันไปในทุกๆวันนะคะ บางคนคุณอาจจะไปโฟกัสที่ความสำเร็จในชีวิตตัวเองอยู่นะคะ การงานการเงินซะมากกว่านะ ต่อไปค่ะ Two of Pentacles บางคนกังวลเรื่องของการเงินนะคะ กลัวเงินไม่พอใช้ กลัวเงินไม่มีนะคะ กลัวชีวิตไม่สบาย อยู่ไม่สุขสบาย ก็เลยยังไม่อยากที่จะรักใครในช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของปัญหาเก่าๆ ความรักเก่าๆนะคะ เคยเสียใจมาก่อน ก็เลยยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใครในช่วงนี้นะคะ ไพ่ Two of Pentacles ขึ้นมาบอกว่า Two of Pentacles กับ Two of Swords คล้ายๆกันก็คือคุณไม่แน่ใจว่าตอนนี้คุณพร้อมที่จะมีใครจริงๆไหมนะคะ อาจจะมีเรื่องอื่นในชีวิตที่คุณยังอยากจะดูแล หรือว่าจำเป็นจะต้องจัดการ ช่วงนี้บางคนอาจจะ มีเรื่องที่จะพูดยังไงดี อ่า คือล้นมืออะค่ะ มันไม่ใช่แค่เอาเวลาไปให้ไปหาแฟนไปมีแฟน มันเหมือนเรื่องอื่นงานเงิน สุขภาพคนในครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็งานก็คือเรื่องอื่นมันก็ล้นมือคุณอยู่แล้วนะคะ เหมือนคุณเองก็เลยยังไม่มีเวลาที่จะไปหาใครนะคะ ช่วงนี้นะชาวราศีกุมที่เป็นคนโสดไม่รู้สึกว่า คุณอาจจะอยากสร้างความมั่นคงให้ตัวเองก่อน อยากดูแลตัวเองนะคะ อยากรักตัวเองให้ดีๆก่อน อยากพร้อมก่อนที่จะมีใครนะคะ บางคนก็คือยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจเพราะเคยเสียใจมานะคะ จริงๆถามว่าผิดไหมที่คุณเป็นอย่างนี้แบบไม่ผิดค่ะ ไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะคะ ความรักไม่ควรจะเป็นจะต้องรีบ ถ้าทุกวันนี้คุณมีเรื่องอื่นที่จำเป็นจะต้องจัดการแล้วมันล้นมือนะคะ บางคนอาจจะไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยนะคะ ก็เอาเวลาของเราตอนนี้ไปจัดการอย่างอื่นก่อน ถ้าความรักเดี๋ยวถ้ามันใช่เดี๋ยวมันใช่เอง คนที่ใช่ถ้ามันมาเดี๋ยวมันมาเองนะคะ เราไม่ต้องรีบ ตอนนี้นะคะ การที่คุณไปโฟกัสที่ตัวเองน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะคะ สำหรับชาวราศีกุมที่เป็นคนโสดนะคะ ไม่รู้สึกว่าตอนนี้ชาวราศีกุมคุณอยากจะให้การเงินแล้วก็ชีวิตคุณมั่นคงมากๆนะคะ ก็เลยไม่ค่อยสนใจความรักสักเท่าไหร่ บางคนอาจจะเป็นเพราะว่า เคยผ่านความรักแย่ๆมานะคะ ก็เลยอยากที่จะโฟกัสตัวเองให้มากนะคะ ไม่อยากจะพึ่งใครอีกแล้ว ไม่อยากจะเอาชีวิตตัวเองไปฝากไว้ในมือใครอีกแล้วก็ได้นะคะ ไพ่คำแนะนำนะคะ เป็นไพ่ challenges นะคะ unbearable situation throw you direct directly directly นะคะ into God arms. If you are open, please take over divine and guide and guide the right actions. Please take these burdens and show me your will นะคะ ทุกวันนี้ชาวราศีกุมนี่เป็นคนโสด คุณน่าจะมีchallenge อะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ที่ทำให้ชีวิตคุณ unflow หรือรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างจะยากค่อนข้างจะเหนื่อยในช่วงนี้นะคะ แต่มันรู้สึกว่าเป็นการเหนื่อยแล้วก็เป็น challenge ที่ดีกับคุณในอนาคตนะคะหนทางนี้เส้นทางนี้สถานการณ์ที่คุณเจออยู่ปัจจุบันนี้นะคะ จะทำให้คุณได้เจอสิ่งที่ดีกว่านี้นะคะ แล้วก็อนาคตที่ดีที่สดใสกว่าเดิมนะคะ เอาเป็นว่าช่วงนี้อาจจะไปโฟกัสที่อย่างอื่นก่อน ภาระหน้าที่ตอนนี้ก็คือรับมันไปนะคะ เดี๋ยวอนาคตสดใสแน่นอน ความรักไม่พอไม่เป็นไรดูแลตัวเองก่อนนะคะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ใครดูดวงส่วนตัว รบกวนเนี่ยไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ก็คนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอให้เจอแต่สิ่งดีคนดีนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นความรักของชาวราศีกุมสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ Energy ของชาวราศีกุมเป็น Queen of Cups นะคะ ช่วงนี้ enjoy กับชีวิตเหลือเกินนะคะ <laughs> Queen of Cups นะคะ คือผู้หญิงหรือไม่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เหมือนคุณแบบ energy คือสบายๆ ถือแก้วไวน์นั่งจิบไวน์โอ้ยชีวิตช่วงนี้ดีเหลือเกินนะคะ ดีเหลือเกินนะคะง่ายๆก็คือเหมือนเป็นช่วงที่แบบว่า ชีวิตดีสวนกระแสนะคะในเรื่องของโควิดนะคะ เหมือนช่วงนี้คุณค่อนข้างจะ enjoy กับชีวิตตัวเองนะคะ แล้วก็มีมีความสุขกับตัวเอง นี่คือ energy ที่เมย์ได้จากไพ่นะ ไพ่ Queen of Cups เป็นคนที่พร้อมนะคะ ที่จะรักใคร พร้อมแล้วที่จะมีความรักให้กับใครสักคนหนึ่งที่จะยื่นหัวใจให้กับใครสักคนหนึ่ง แต่ว่าคนที่จะคู่ควรกับคุณนั่นแหละ คนที่คนที่จะคู่ควรกับคุณต้องเป็นคนที่อยู่ใน standard ที่คุณต้องการนะคะ เพราะไพ่ Queen of Cups คือไพ่ของคนที่โตแล้ว มีความคิดแล้ว มีวุฒิภาวะแล้ว คุณไม่ให้ความรู้สึกแล้วก็ไม่ให้หัวใจคุณเนี่ย ไปให้กับใครง่ายๆแน่นอนนะคะ โอเค ต่อไปดู energy ของเขาค่ะ The Moon เขาขี้กังวลนะคะ ขี้สงสัย ตอนนี้คนคนนี้นะ เขารู้สึกไม่มั่นใจนะคะ รู้สึกง่ายก็คือกังวลนะคะ กับตัวคุณ อาจจะเป็นเพราะว่าบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณ คุณดีเกินไป คุณมีความสุขเกินไปนะคะ คุณเก่งกว่าเขานะคะ เขาก็เลยเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ energy ของคุณไพ่ Eight of Cups เหมือนเมย์รู้สึกว่าคุณถ้าเขาคนนั้นรู้สึกไม่พร้อมนะคะ ง่ายๆคือคุณไม่ชอบคนที่เป็น loser ก็คือคนที่ ไม่เห็นค่าตัวเองนะคะ คือคนที่ดูถูกตัวเอง คุณไม่ชอบคนลักษณะนี้ ถ้าคนที่คุณคุยเป็นลักษณะนี้ เมย์รู้สึกว่าไพ่ Eight of Cups ขึ้นมานะคะ เมย์รู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะหันหลังให้กับเขาทันที ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เหมือนคุณเหมือนคุณชอบคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วคนที่คิดว่าเขาดีพอสำหรับคุณนะคะ หรือว่าเขา เขาสามารถที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ คือง่ายคือคุณชอบคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง คือคนที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน possible คุณชอบคนที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้นะคะ อ่ะ ต่อไป energy ของเขาค่ะ Three of Coins เมย์ก็รู้สึกว่าเขาเองก็กำลังพยายามอยู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะ เขากำลังเป็นคนที่ เขารู้แหละนะคะว่าคุณต้องการอะไร ว่าคุณชอบอะไร เขากำลังพัฒนาตัวเองไปในอยู่จุดของคุณนะคะ ไปอยู่ในจุดที่คุณต้องการนะคะ เป็นคนที่คุณต้องการนี่เมย์รู้สึกว่าเขากำลังพยายามนะคะ เป็นคนคนนั้นให้กับคุณอยู่ ไพ่ energy ของคุณไพ่ Nine of Cups จริงๆ ถ้าถามว่าคุณให้ energy เขาไหมเมย์รู้สึกว่าคุณไม่ได้ให้ energy เขาขนาดนั้น คุณค่อนข้างจะมีความสุขกับตัวเองมากๆ โดยที่ไม่ต้องมีเขานะคะ energy ของคุณตอนนี้ก็คือ คุณมีความสุขมากกับการที่คุณมีชีวิต ที่มีความสุขของตัวเองนะคะ คุณกำลังนั่งบัลลังก์ของตัวคุณเองแล้วแบบ จิบไวน์นั่งดูเฉยๆ คุณเหมือนคุณทุกวันนี้เหมือนคุณเป็นแค่ผู้ดูว่าเขาจะทำอะไร เพื่อที่จะเอาชนะใจคุณไหมนะคะ ถ้าถามว่า คุณไปลงเล่นในเกมไหมไม่ใช่คุณไม่ใช่คนที่จะไปลงเล่นในเกมในช่วงนี้นะคะไพ่ของเขาเป็นไพ่ justice คนคนนี้นะคะ บางครั้งเขาอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์ในเรื่องของความสัมพันธ์ มันเหมือนอาจจะเป็นเขาที่ทำให้เขารู้สึกว่า เป็นแค่เขาที่จำเป็นจะต้องพยายามในความสัมพันธ์นี้ พยายามที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ แต่ถามว่า เขารู้สึกท้อไหมไม่รู้สึกเขาไม่ท้อนะ เพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าที่เขาทำทุกวันนี้เพราะว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ สิ่งที่เขากำลังพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าเขาอยากจะเป็นคนที่คู่ควรกับคุณนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไป energy ของคุณค่ะ Four of Swords ให้บอกแล้วว่าคุณไม่ทำอะไร เอาง่ายๆ เมย์ถามชาวเมย์อยากจะรู้ว่าชาวราศีกุมคะคุณชอบเขาไหม เพราะว่า energy ของคุณคือคุณไม่ทำอะไรเลย คุณไม่ทำอะไรกับเขาเลย คุณไม่ลงทุนลงแรงอะไรกับความสัมพันธ์นี้เลย นะคะ energy ของเขาก็เป็น Queen of Cups ถามว่าเขารักคุณไหม เขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณมาก แต่ว่าคุณเองก็นิ่งจนเกินไปนะคะ แต่บางคนเขาอาจจะชอบที่คุณเป็นแบบนี้นะ ก็อาจจะชอบที่เป็นผู้ล่ามากกว่า เขาชอบที่จะเป็นแบบคุยกับใครที่แบบอุ๊ยมันน่าค้นหา มันน่าสนใจนะคะ เขาอาจจะเป็นคนลักษณะนี้ก็ได้ แต่ถ้าบางคนคุณอาจจะคุยกับคนที่แบบ เออทำไมเธอไม่พยายามบ้าง ทำไมเธอไม่คุยกับใคร ไม่คุยกับฉันบ้าง ไม่ทักฉันมาบ้างนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วคุณคุยกับผู้หญิงนะคะ มีโอกาสที่เขาอาจจะรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ก็ได้นะคะ แต่ถามว่าเขารักคุณไหม เขาโอเค อาจจะไม่ยังไม่ใช่ความรักนะคะ แต่คนคนนี้ก็เป็นคนที่ห่วงความรู้สึกตัวเองเหมือนกันนะคะ เขาก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่รักตัวเองแหละระดับหนึ่ง แล้วก็ค่อนข้างจะห่วงตัวเองระดับหนึ่งนะคะ ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาชอบ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไหม ความสัมพันธ์ไหม เขาอยาก เขาอยากจะพัฒนาค่ะ แต่ว่าเขาอาจจะต้องการความแฟร์อะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้เนาะ เดี๋ยวแม่ขอจิบน้ำแป๊บหนึ่งค่ะ โอเค <coughs> แม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะแข็งเกินไปนะคะ คุณค่อนข้างจะสตรองมากๆ อีโก้คุณสูงมากนะคะ คุณไม่ค่อยแคร์อะไรเลย <laughs> นะ คุณไม่ค่อยแคร์เขาเลย จริงถ้าถามว่าเขาอยากจะให้คุณแคร์เขาไหม เมย์รู้สึกว่าเขาเองก็อยากนะ เมย์รู้สึกว่าคนคนนี้เขาอยากจะเห็นมุมอ่อนโยนของคุณบ้างนะคะ เขาอยากจะเห็นการตอบรับจากคุณบ้างนะคะ ถ้าคุณชอบเขานะ ชาวราศีกุมภ์ ตอบรับเขาบ้างนะคะ ลองทอดสะพานไปบ้างไม่เป็นไรนะคะ ไพ่ Five of Cups กับไพ่ The Strength คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เมย์รู้สึกว่าเขายังมีบางจุดที่เขายังไม่มั่นใจในตัวเองมากพอนะคะ จะเป็นเพราะสถานการณ์เก่าๆ เรื่องเก่าๆ ในความสัมพันธ์เก่าๆ ที่ทำให้เขาเสียเซลล์หรือเสียความมั่นใจในตัวเองพอสมควร แต่สถานการณ์ณปัจจุบัน energy ของเขาเมย์รู้สึกว่าเขาเองก็พยายามอย่างเต็มที่ เพื่อให้อยู่ในจุดที่คู่ควรกับคุณ เพื่อให้อยู่ในจุดที่เข้าใจคุณ แล้วก็เข้าใจจุดยืนของคุณ ถามว่าเขาเข้าใจคุณไหม เขาเข้าใจนะคะ แต่บางครั้ง energy ของคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ง้อเขาจนเกินไป จนบางครั้งอาจจะทำให้เขาเหนื่อย เขาท้อบางคนนะคะ ถ้าเขาอาจจะยอมแพ้จริงๆก็ได้นะคะ ถ้าโดยเฉพาะถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะคะ คนที่คนที่คุณคุยเป็นผู้หญิง แต่ถ้าคนที่คุณคุยเป็นผู้ชาย ไม่รู้สึกว่าเขาเองก็ยังจะสู้อยู่ แต่ถ้าในกรณีที่คุณเป็นผู้ชายแล้วคุณคุยกับผู้หญิง มีโอกาสที่เขาจะยอมแพ้ในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณรู้สึกคุณชอบเขา คุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา ลองอ่อนข้อลงบ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเองก็อยากจะเป็นคนที่ดีให้กับคุณแหละ แต่ถ้าคุณเองไม่ยอม ไม่ยอมเข้าใจเขาเลย หรือว่าไม่ยอมที่จะพูดคุยกับเขาเลย หรือไม่แสดงอาการอะไรตอบเขาไปเลย บางทีเขาอาจจะท้อได้นะคะ ขอคำแนะนำหนึ่งใบให้กับคนที่มีคนคุยชาวราศีกุมค่ะ Aging นะคะ I am one within with unlimited love beyond all seem seeming uh, restrictions of age. I am filled with joy, energies and beauty, a, ves- a vessel for the divine. Um, check it นะคะเมย์รู้สึกว่าชาวราศีกุมบางคนคุณอาจจะรู้สึกว่า ฉันดีที่สุดแล้ว ฉันสวย ฉันหล่อที่สุดแล้ว <laughs> จนอาจจะทำให้คุณเนี่ย ไม่ได้เห็นใจคนที่คุณคุยนะคะ บางคนถามว่าเรามั่นใจตัวเองดีไหมดี เรามีความสุขกับตัวเองดีไหม มีความสุขค่ะ แต่บางครั้งเราอาจจะต้องเป็นคนที่ humble ด้วย ก็คือเป็นคนที่ถ่อมอ่อนน้อมถ่อมตนหรือถ่อมตัวเองด้วยนะคะ คือถามว่าทุกวันนี้คุณดีไหม ชีวิตคุณดีแล้วนะ ไม่ดูจากไพ่ คุณค่อนข้างจะ happy กับตัวเองนะคะ แล้วก็ happy สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น แต่บางครั้งการที่เรามีอีโก้สูงจนเกินไป อาจจะทำให้เราเสียคนที่ sincere หรือคนที่จริงใจกับเราไปในชีวิตได้นะคะ อันนี้เมย์แนะนำนิดนึงว่า อย่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่วันหนึ่งไม่มีใครให้โทรหา ไม่มีใครที่เข้าใจ วันหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จมากๆ แต่ไม่มีใครให้แชร์นะคะ ไม่รู้สึกว่าบางทีมันอาจจะไม่คุ้มกันนะคะ กับ กับสิ่งที่เราต้องเสียไปในชีวิตนะ อันนี้คือเมย์จะแนะนำในเฉพาะคนที่ อ่า มีลักษณะสถานการณ์แบบนี้นะคะ แต่ถ้าคุณ happy กับการที่คุณอยู่คนเดียวแบบฉันอยู่คนเดียวได้ฉันไม่ต้องพึ่งใคร อ่า ไม่ต้องการใคร อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องรับคำแนะนำจากเมย์ไปก็ได้นะคะ ถ้าคุณชอบแบบนั้นก็ให้คุณมีความสุขแบบนั้น โอเคไหม โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วค่ะสำหรับความรักของชาวราศีกุมภ์ที่มีคนคุยนะคะ ก็ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็กัลยาณมิตรที่ดี ร่างกายแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คนที่มาใหม่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอคนนี้ด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะ บ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นความรักของชาวราศีกุมของคนที่มีคู่แล้วนะคะ ขออนุญาตดู energy ของคุณค่ะ เป็นไพ่ The Magician ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกุมที่มีคู่ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีความสามารถมากมายในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนาไปได้นะคะ บางคนคุณอาจจะอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณถือไพ่เหนือกว่านะคะ ไพ่ energy ของเขาเป็นไพ่ The World นะคะ คุณคือทั้งหมดของเขา โอเค คุณคือโลกทั้งใบของเขา ช่วงนี้ก็เลยทำให้อาจ เพราะว่าเขารู้สึกแบบนี้ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันเป็น queen ฉันเป็น king นะคะ คนคนนี้รักฉันมาก คนคนนี้ดูแลฉันดีมากนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างจะดูแล หรือว่ารู้สึกดีกับตัวเองมากๆเหมือนกัน ถามว่าเขาโอเคกับตัวเขาเองกับตัวคุณเองไหม โอเคมากๆนะคะ คุณทั้งคู่อาจจะผ่านอะไรสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ น่าจะมีปัญหาด้วยกันมาเยอะนะ เพราะไพ่ The World เป็นไพ่ อ่า Major Arcana ใบสุดท้าย ซึ่งกว่าจะมีความสุขแบบทุกวันนี้ได้ น่าจะผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะพอสมควรนะคะ Energy ของคุณค่ะ Three of Wands นะคะ คุณมองเห็นอนาคตนะคะ คุณมองเห็นการพัฒนาความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้น คุณมองเห็นความสำเร็จที่มันอยู่ไกลๆนะคะ บางคนคุณมีแพลนที่จะวางแผนร่วมกันในอนาคต บางคนอาจจะเป็นการย้ายถิ่นฐานนะคะ อาจจะเป็นการซื้อบงซื้อบ้านซื้ออะไรก็แล้วแต่ ที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ย มีความมั่นคงในอนาคตขึ้นได้ เพราะว่าไพ่บอกว่า มันเป็น major เอ้ยไม่ใช่ มันเป็น Oracle card ตั้งแต่แรกนะคะ บอกแล้วว่า lay a solid foundation นะคะ น่าจะมีอะไรที่มันมั่นคงกว่าเดิม นะคะ เป็นไพ่ Six of Cups ถ้าในอดีตที่ผ่านมาคุณทั้งคู่เคยมีปัญหาอะไรกัน energy ของเขาเป็น Six of Cups ขึ้นมาบอกว่า เขาพร้อมที่จะกลับมา เคลียร์ปัญหาใจกับคุณนะคะ เขาพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วทำให้มันดีขึ้นกลับมารักกันนะคะ กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ กลับมาแก้ไขบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดพลาดไป ไพ่ Five of Swords ขึ้นมาบอกว่าคุณเองนะคะ ถึงแม้ ตอนนี้จะมีความสุขกับความสัมพันธ์หรือคนที่คุณรักตอนนี้แค่ไหน คุณยังมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทัศนคติ ทัศนคติอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังตีกับตัวเองอยู่นะคะ เขาเอง เป็นไพ่ Six of Swords คือจริงๆ ตอนนี้อารมณ์เขาเนี่ยนำหน้าคุณไปแล้ว เขารู้สึกเขานิ่ง เขานิ่งกับคุณได้มากกว่า เขาปลงกว่า เขาเข้าใจสถานการณ์มากกว่า ใจเขานิ่งแล้ว แต่ใจคุณเองยังจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะยังระแวง นะคะ ยังอยากคิดมาก บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณรู้สึกว่าอยากจะควบคุมสถานการณ์นี้นะคะ หรืออยากควบคุมคู่จนเกินไป ก็เลยทำให้พฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างของเขาเนี่ยทำให้คุณไม่สบายใจนะคะว่าเป็นไพ่ Five of Swords คือไพ่ของความคิดแล้วก็คำพูด บางคนเนี่ยให้ระวังเรื่องของคำพูดให้ดีนะคะ บางทีคุณอาจจะคิดเยอะจนเกินไป หรือมีความคิดอะไรที่ไม่เป็นด้านลบ บางครั้งถ้าคุณ <coughs> ขออภัยค่ะ ถ้าบางครั้งคุณพูดกับคู่ของคุณ บางทีอาจจะเป็นคำพูดที่เรา พูดไม่คิดอะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำให้เขาเสียความรู้สึกได้นะคะ แต่ energy ของเขาคือคนคนนี้เขาพร้อมที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ energy ของคุณนะคะ เป็น Knight of Pentacles นะคะ คือ คุณก็ยังนิ่งอยู่ ยังไปได้เรื่อยๆ คุณก็ยังไปได้เรื่อยๆนะคะ คุณเข้าใจเขา <coughs> ถึงแม้จะมีเรื่องให้ อ่าต้อง ต้องทะเลาะกันบ้างนะคะ ขออภัยด้วย คือเมื่อกี้แม่เดินเข้ามา <laughs> แล้วก็คัน แล้วก็ระคายคอพอดีนะคะ ขออภัยด้วยจริงๆ อาจจะไม่เรื่องให้ต้องหวั่นไหวบ้าง ให้ต้องเครียดบ้าง จุกจิกปัญหาในในตัวของในในเรื่องของความคิดคุณเองบ้างเนี่ย แต่ไม่รู้สึกว่าคุณเองใจเย็นลงนะคะ นิ่งได้นะคะ แล้วก็ มันเหมือนจะพูดยังไงดีอะ ไพ่ Knight of Pentacles คือไพ่ไพ่ Knight ที่ช้าที่สุด เป็นการ take action ที่ช้าช้าที่สุด แต่ว่ามันเป็นการ take action ที่ประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ไม่รู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้สำเร็จแน่นอน ความสัมพันธ์นี้มัน มันมั่นคงแน่นอน นี่คือ energy ของคุณนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการ ไพ่ของเขาเป็นไพ่ Four of Swords คนคนนี้เขามีสติมากขึ้นนะคะ มีสมาธิมากขึ้น ง่ายก็คือมีสติมากขึ้นในการแก้ไขปัญหานะคะ เหมือนเขาได้เรียนรู้แล้วว่าในอดีตที่ผ่านมามัน มันเกิดอะไรขึ้นแล้วความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ต้องการอะไรนะคะจะพัฒนาไปด้านไหนเขาต้องทำยังไงนะคะคนคนนี้ มีความรู้นะคะ ไม่ใช่ไม่เชิงมีความรู้มีปัญญามากขึ้นอย่างนี้ก็ฉลาดขึ้นในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นตอนนี้แล้วก็ในในอนาคตได้นะคะ ไพ่ energy ของคุณเป็นไพ่ Nine of Swords เมย์รู้สึกว่า คุณก็ยังคิดเยอะคิดมากอยู่นะคะชาวราศีกุมบางคนคุณมีปัญหาเรื่องของความคิดนะคิดเยอะคิดมากนะคะเครียดนะคะกังวลนะคะกลัวไม่เป็นแบบที่คิดนะคะกลัวไม่ได้ดั่งใจนะคะแต่ไพ่ energy ของเขาคือไพ่ The Star คนคนนี้เขามีความหวังกับความสัมพันธ์นี้มากคนที่คุณคุยคนที่คุณคบอยู่ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือสามีหรือภรรยาเนาะ เขามีความหวังกับความสัมพันธ์นี้มากเขาไม่ยอมแพ้ค่ะเขามองเห็นเขารู้แล้วว่าความสัมพันธ์นี้จะไปที่ทางไหนตอนนี้เขาค่อนข้างจะมองเห็นความสัมพันธ์นี้ได้แบบชัดเจนนะคะมันเหมือนเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาของคุณทั้งคู่ทำให้คนทั้งคู่ได้เรียนรู้กันและกันแล้วก็ปรับตัวเข้าหากันได้อย่างดีพอสมควรนะคะแต่ตัวคุณเองมากกว่าที่ยังจะยังคิดเยอะคิดมากอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแต่ถ้าไปดู energy จากเขาคือเขาโอเคมาก คู่ของคุณเขาโอเคมากๆนะคะเขาก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหานะคะแต่ว่า เขาอาจจะเป็นคนไม่รีบนะคะคือเป็นคนที่ไปเรื่อยๆแก้ไขปัญหาแบบเรื่อยๆบางคนอาจจะอยู่ไกลกันนะคะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องแต่มันรู้สึกว่าเขาใจเย็นขึ้นเขานิ่งขึ้นนะคะคุณเองก็นิ่งขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นทั้งคู่นะคะปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นหลังจากนี้มีโอกาสที่จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะความคิดคุณเองนั่นแหละนะคะแต่ถ้าไม่ดูจากไพ่เนี่ยของเขาโอเคนะคะเขาไม่มีอะไรให้ต้องกังวลดูแล้วก็ไม่ได้มีคนอื่นด้วยนะคะถ้าคุณอยู่ไกลกันเขาก็มีแค่คุณคนเดียวนั่นแหละนะ อ่ะต่อไปขอคำแนะนำหนึ่งใบให้กับชาวราศีกุมค่ะ คนที่มีคู่แล้วค่ะ Independence นะคะ The more you learn to feed yourself on the inside and care for inner child, the more freestanding you become. Help me feed and love this inner child, dear Lord นะคะ บางคนคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของ independent คือเป็นคนที่ต้องเอาชีวิตตัวเองไปติดอยู่กับคนอื่น ไปติดอยู่กับคู่ เอาความสุขของตัวเอง เอาความคาดหวังของตัวเอง ไปขึ้นอยู่กับคู่ของคุณนะคะ บาง ชาวราศีกุมถ้าคุณเป็นคนลักษณะนี้นะ ไพ่บอกว่า ให้คุณสร้างความมั่นใจในตัวเอง รักตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็ ป้อนตัวเองนะคะ ด้วยอาหารดีๆให้กับตัวเอง โอเค ด้วยการพัฒนาตัวเอง ฝึกอยู่คนเดียวให้เป็นนะคะ ฝึกมีความสุขกับตัวเองให้ได้ อย่าเอาความคิดความคาดหวังความสุขของเรา ไปไว้ที่คู่ของคุณเพียงแค่อย่างเดียวนะคะ ดังนั้น การอยู่คนเดียวให้ได้นะ การรักตัวเองเป็น การมีความสุขกับตัวเอง ถึงแม้เราจะมีคู่อยู่แล้ว จะเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่เนี่ย มันพัฒนาไปอย่างก้าวไกลนะคะ แล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้น สังเกตนะ เวลาเขาสร้างบ้านนะคะ เขาไม่เอาเสา ไม่เอาคาน หรือไม่เอาเสาเนี่ยอยู่ใกล้กัน การที่จะสร้างบ้านให้มั่นคงเสาทั้งสองเสานะคะ จำเป็นจะต้องอยู่ระยะห่างที่มันพอเหมาะพอดี ถ้ามันอยู่ใกล้กันมันก็พัง โอเคไหม มันก็ไม่สามารถจะแบกรับคานได้นะคะ ดังนั้นก็เหมือนกันกับความสัมพันธ์เนาะ คุณทั้งคู่จะต้องมีสเปซ มีพื้นที่ที่พอดีที่จังหวะ อยู่ที่พอเหมาะนะคะ กับความสัมพันธ์ แล้วความสัมพันธ์คุณจะมั่นคงและยั่งยืนในระยะยาวเนาะ <coughs> โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดี คนดีๆ ชีวิตเฮงๆปังๆนะคะ มีความสุขมากๆ ทุกเรื่องเลยนะ เรื่องความรักด้วยเช่นกัน ใครอยากดูดวงส่วนตัว รบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เมย์ด้วยสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ในช่องนะคะ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย